สนับสนุนโดย Singha คอร์ปอเรชั่น
คุณผู้ชมครับวันนี้นักเดินทางยังคงค้นหาความเป็นตลาดท้องถิ่นของ Dubai ให้ได้มากที่สุดนะครับ ที่นี่ถ้าหากย้อนไป 30-40 ปีแล้วอาจจะเรียกได้ว่าเป็นประเทศยากจนแทบจะไม่มีอะไรเลยครับ ซึ่งทั้งหมดนั้นเปลี่ยนแปลงจากการค้นพบน้ำมันครับและนอกเหนือจากความเจริญที่เห็นได้จากอาคารสูงๆแล้วการเป็นย่านการค้าและแหล่งทำมาหากินของผู้คนในตะวันออกกลางก็ทำให้จุดเล็กๆริมแม่น้ำมีมนต์เสน่ห์ทำให้ผู้คนจากทั่วโลกมาค้นหาแล้วก็มาสัมผัสความเป็นอาหรับที่นี่เหมือนกันครับ
เรานำเรื่องมาจากเรือนะครับแต่ว่าเดินไปเดินมาเราจะไปโผล่ที่ตลาดทองผมว่าไว้ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าสินค้ามาจากเรือปุ๊บ เรามาดูสินค้าที่มันขึ้นมาจากเรือแล้วมาเป็นร้านค้าส่งแถวนี้ดีกว่าไหมครับว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างและอีกอย่างหนึ่งคือตลาดทองผมเชื่อว่าหลายคนคงจะพอได้ยินชื่อมาพอสมควรแล้วนะครับกับ Dubai ไปแน่ๆครับแต่ว่าไปทีหลัง คือพอของขึ้นมานะครับจากท่าน้ำราชวงศ์หรือว่า ท่าน้ำ ทั้งหลายเนี่ยนะครับของประเทศไทยที่ขึ้นมาจากเรือแล้วเนี่ยก็จะมีจุดที่เป็นการค้าส่งค้าปลีกแถวนี้ครับก็จะมีการมาสั่ง สินค้ามาสั่งของ ซึ่งหลายๆร้านนะครับก็เปิดโอกาสให้เราซื้อของในราคาปลีกได้แต่ว่าบางร้านก็ติดไว้เลยนะครับว่าเป็นสินค้าในราคาส่ง ดูจากคนขายส่วนใหญ่นอกเหนือจากเป็นชาวอาหรับแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ ก็เริ่มที่จะเห็นพวก พ่อค้า ชาวจีน มาค้าขายของอยู่ในบริเวณนี้ มากขึ้นนะครับ อุปกรณ์หลายๆอย่างผมเชื่อว่าหลายคนก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคย หม้อรามชำไหก็จะเป็นอีกแบบอีกสไตล์หนึ่งนะครับบ้านเราเป็นอย่างที่นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ภาชนะวัสดุประเภท ทองเหลืองทองแดงเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงไม่คุ้นเคยกันแต่ว่าที่นี่เขาก็จะมี แบบนี้ บ้านเราอาจจะดูเป็นเรื่อง เก่าอาจจะดูเป็นเรื่องของทางยุโรปแต่ว่าที่นี่ก็ใช้แบบนี้กัน ดูแล้วอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันดู ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ก็ผมว่ามันน่าสนใจดีเพราะว่า ภาพแบบเนี้ย หลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่า มันไม่น่าจะเห็นได้ ใน Dubai แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะไปหาความเจริญกันนะครับ จะบอกว่าที่นี่เนี่ย ประชากรที่เราเห็นกันเป็นส่วนใหญ่เนี่ย มีมากกว่า ชาว UAE มากกว่าชาวอาหรับ นั่นก็คือชาวอินเดียชาวปากีสถานหรือว่าพวกเอเชียใต้นะครับที่มาอาศัยแล้วก็ ทำงานที่นี่กันอยู่เยอะ คนที่เป็นคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานที่นี่นะครับ ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้เป็น PR หรือว่าเป็น permanent resident หรือว่าจะมีใบเขียว green card หรือจะเป็นพลเมืองที่นี่ซึ่งยากมากเขาพยายามที่จะรักษาความเป็นคนของเขาโดยควบคุมจำนวนสัดส่วนของประชากรให้อยู่คงที่ให้อยู่เท่าเดิมตลอดเวลา
ผู้คนในตะวันออกกลางหรือในโลกอาหรับรวมถึงย่านเอเชียใต้โดยรวมแล้วเป็นพวกที่เปิดกว้างนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปพื้นที่เหล่านี้บ่อยผู้คนส่วนใหญ่นั้นก็ชอบพูดชอบคุยชอบเล่นกับกล้องวันนี้ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับคนอิหร่านคนเนปาลและก็คนอัฟกันซึ่งมาเป็นทั้งพ่อค้าแล้วก็ลูกจ้างที่นี่ครับ
How do you get the information from Thailand? Do you see the news?
Look the news.
Yeah. Why you feel like that? Is it harmful?
Yeah, look in BBC in news.
Yeah.
Look, bus. Is here coming every day coming Thailand people. I ask
Uh-huh.
now what's your problem? What's your own country problem?
Uh-huh. You come from Nepal?
Nepal.
In your country have the problem about
Before, yeah.
a few years ago,
Yeah.
but now finished?
Now it's finished. All the normal.
Between Nepal and Thailand, which one is the dangerous?
Now
Which country?
Thailand or Nepal?
Oh, yeah, Thailand or Nepal?
Nepal is not dangerous, my friend.
<laughs>
Is politician fighting before
Mm-hmm.
5 years ago?
Mm-hmm.
Is politician politician not for people, no?
Mm-hmm.
Yeah. Now it's finished. Everything is clean.
If Thailand have the finish a problem, is interested for you to go to Thailand? Because how about Thailand in your mind? If not coup d'etat.
No, is before my friend also go next year go in the Thailand.
Uh-huh.
He's saying it's very nice country. I want to go.
Go to Pattaya, Patpong.
Yeah, his brother is go also Thailand.
<laughs> Okay, shukran.
Thank you very much.
Thank you.
Have a nice to see you.
Hello.
How are you?
Fine. Where you come from?
I'm from Afghanistan.
Afghanistan.
Yeah, where are you from?
Thailand.
Thailand. You first time Dubai?
Yeah, first time. How long have you stayed here?
You my 4 years.
4 years.
Yeah, but long time.
Long time.
I show for you scarf, my friend.
Yeah.
Pashmina Kashmir.
What kind of thing that you sell?
I give you good price.
Oh, wow, so beautiful. จะชวนมาถ่ายร้านเขาหน่อย
You first time Dubai?
Yes, first time.
You like Dubai?
Yeah, it's okay. Interest.
Oh,
Which one from Afghan?
for Afghanistan?
No, no one is from Afghan.
No. What you want but scarf, souvenir. Yeah. Which one?
I'm not have no idea. I have no.
This one for Afghanistan. This wow.
Oh,
This one handmade.
wow. What does it mean?
This what this Arabic, this God.
God.
Yeah, for my God. Look, this is all handmade. This is Afghanistan.
ของฝากจาก Dubai but from Afghanistan. Which one is it is the right from Afghanistan?
Right now, this not allowed.
Not allowed.
Yeah, but this Afghanistan far. But here look, it's all Turkey,
This is from Turkey. Turkey.
Turkish. Yeah. For this come Afghanistan, for come here this Turkey, Turkey here this Dubai. Understand?
Afghanistan to Turkey, Turkey for Dubai.
Yeah, yeah, yeah.
Why you not direct export from Afghanistan to here?
No, but here this state this not allowed. But here far. Yeah,
Thank you. It's a very beautiful piece.
yeah. Very beautiful. But I am this not selling, only display.
Yeah.
Okay.
I will take a look and I will come again.
Yeah, yes, okay, no problem.
Okay, thank you.
Welcome.
เราจะเดินต่อไปข้างในนะครับเพื่อค้นหาความเหลืองอร่ามของตลาดทองที่ว่ากันว่าเข้าไปแล้วจะพบกับสิ่งที่สร้างขึ้นจากทองสร้อยคอทองคำต่างหูตุ้มหูหรือแม้แต่เสื้อผ้าที่สำคัญนะครับทองที่นี่มีสีออกส้มๆสวยงามแต่ก็ไม่ได้ถูกกว่าบ้านเรานะครับใครที่ชอบแบบหรือว่าลายแปลกๆก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อได้เลยครับ
คุณผู้ชมครับตลาดเครื่องเทศคงเป็นที่สนใจน้อยสำหรับ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ แต่ผมก็ไปก่อน แต่ว่าที่นี่ครับตลาดทองอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าเป็นสิ่งที่เราจะพามา มันเป็นที่น่าสนใจสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติจริงๆโดยเฉพาะชาวจีนชาวเอเชียก็ต้องมาที่นี่ครับ เพราะว่าเสื้อผ้าทำจาก ทองคำครับ แล้วก็แหวนทองคำ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็อยู่ที่นี่ แล้วก็ที่นี่ครับ ไม่มีตำรวจ มานั่งเฝ้าที่ด้านหน้าร้านนะครับ ไม่มีฮะ แล้วพวกนี้เนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นราคาไว้นะครับเขาขึ้นน้ำหนักไว้ให้ดูกันว่าน้ำหนักเท่าไหร่เขาขายเป็นกิโลขายเป็นกรัมอะครับ แล้วก็มีตารางราคาที่ เขียนเอาไว้อย่างชัดเจนนี่ครับ ตอนนี้ราคา ยังไม่ได้ขึ้นนะก็จะมีทองตั้งแต่ 18K 21K 22K 24K นะครับแล้วก็คำนวณออกมาว่าเป็นกรัมละเท่าไหร่ก็จะมีการอัปเดตราคาตลอด ช่วงเวลานะครับคุณผู้ชมลองดูที่หน้าร้านแบบนี้ฮะ มันดูแล้วมันเหลืองอร่าม ทองแต่ละประเทศก็จะมีสีสันแตกต่างกันออกไปนะครับ ทองบ้านเราออกเหลืองนวลเหลืองส้มที่นี่อาจจะดูเหลือง ไม่แน่ใจอธิบายไม่ได้ไม่ได้ชำนาญเชี่ยวชาญแบบนี้หลายๆคนมาที่นี่ก็ได้ทองติดไม้ติดมือกลับไปนะครับนี่ฮะคุณผู้ชม เคยได้ยิน เคยเห็น ใครที่เข้ามาก็มาซื้อทองกันที่ Dubai นะครับ ความรุ่มรวยช่วงนี้ช่วงที่เราถ่ายทำรายการทองลง ไม่รู้ว่าจะได้กันไปมากน้อยหรือเปล่า นะครับทุกๆร้านนี่คือเขาขายของจริง แล้วก็ <laughs> มันเป็นตลาดทองจริงครับมันเป็นตลาดทองจริงๆสนใจก็เข้าไปดูสัมผัสเลือกซื้อเลือกหาหยิบมาชั่งกิโล แล้วก็จ่ายสตังค์ ง่ายๆครับ
วันนี้นักเดินทางคงจะต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ สนับสนุนการเดินทางโดย Golden Discovery Express